ว้าว โห
คุณทำงานอยู่หรือเปล่า แล้วคุณทำงานอะไรล่ะครับ
ไม่ค่ะ ฉันไม่ได้ทำงานอะไร หน้าที่ทำงานหาเงินเนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้ชาย ส่วนผู้หญิงสวยๆอย่างฉันเนี่ยทำตัวให้มีความสุข แต่งตัวสวยเป็นวันๆค่ะ
อ๋อ แบบนั้นฟังดูดีมากเลยนะครับ แต่ผมจำได้ว่าคุณชอบทำงานเกี่ยวกับสัตว์นี่ใช่ไหมเนย
นี่ คุณรู้จักชื่อฉันได้ไงอะหรือว่าคุณแอบสะกดรอยตามฉันมาเหรอ
เปล่านะครับ นี่คุณจำผมไม่ได้เลยเหรอครับ ผมเต้ไง เราเรียนมปลายที่เดียวกัน สายวิทย์คณิต แถมยังเรียนห้องเดียวกันด้วยนะครับ
ตั้งนานแล้วล่ะ ใครจะไปจำได้ล่ะ
คุณจำไม่ได้เลยงั้นเหรอครับ เราชอบออกไปเดินเล่นด้วยกันหลังเลิกเรียน คุณยังเลี้ยงหมาด้วยตัวหนึ่งด้วยนะครับ ชื่ออะไรนะ ชื่อลักกี้ คุณชอบพามันออกมาเล่นกับผมบ่อยๆด้วยนะครับ
ดีเต้ พอได้สักทีเถอะ คุณเลิกรื้อฟื้นอดีตได้ละ ฉันจะทานข้าว หรือถ้าคุณว่างคุณไม่รู้จะทำอะไร คุณก็เอาโทรศัพท์ฉันไปถ่ายรูปแล้วกัน ถ่ายรูปให้ฉันสวยๆล่ะ เอาผอมๆนะ แล้วก็ขอมุมเผลอด้วย อ๋อ แล้วก็อย่าลืมให้เห็นอาหารหรูพวกนี้ด้วยนะ